สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูก ขอนำเสนอ Toyota Corona สองจุดศูนย์ ตัวนี้เป็นรุ่นแป๊ะยิ้มปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ สาม เอส เครื่องเดินนิ่งไม่สวิงความร้อนปกติ ใช้น้ำมันล้วน เป็นเกียร์ธรรมดาไม่มีหลุด ช่วงล่างพอได้ เลี้ยวสุดไม่ดัง พวงมาลัย power แอร์เย็น เบาะกำมะหยี่สวยสะอาดไม่มีขาด ภาษีหมดปี หกห้า เล่มเอกสารครบ รถขับได้ปกติเดินทางไกลได้นะครับ ดูรถและทดลองขับได้ที่เส้นกาญจนาตลิ่งชันกรุงเทพมหานครครับ ท่านที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามไปยังเบอร์ที่ให้ไว้ท้ายคลิปเลยครับ